สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงที่ สิบสอง คุณครูยังทบทวนเรื่องเดิมนะ การบอกประโยคถามตอบจำนวนนะ สิ่งแรกคืออะไร chair chair รูปที่สองค่ะ school bag ดีค่ะ school bag นักเรียนออกเสียงไปกับคุณครูนะ eraser eraser pencil pencil book book crayon crayon drake drake นะเรามาซ้อมสอบเรื่องการถามตอบกันเถอะ คุณครูชูรูปเก้าอี้ เก้าอี้เรียกว่า chair ถูกไหมคะ เด็กๆก็ถามก่อนเลย how many แล้วตามด้วยเก้าอี้ก็คือ ก็คือ chairs เติม s ด้วย how many chairs แล้วตามด้วยคำว่า are there are there แปลว่ามี are there เพราะนั้นมีเก้าอี้อยู่เท่าไหร่ คุณครูมดบอกว่ามีเก้าอี้อยู่ สิบห้า ตัว สิบห้า ต้องคิดก่อนว่า สิบห้า เรียกว่าอะไร สิบห้า เรียกว่า fifteen ดีค่ะ fifteen เพราะฉะนั้นก็ตอบเอา there are ขึ้นมาก่อน there are แล้วตามด้วยจำนวนคือ สิบห้า ว่า fifteen แล้วตามด้วยอะไร เก้าอี้ไง เก้าอี้ว่าไงลูก chairs เติม s ด้วย เพราะนั้นต้องตอบว่า there are fifteen chairs ได้แล้วนะ คุณครูมดมีแบบฝึกหัดเล็กๆให้ฝึกนะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเปิด page twelve ขึ้นมานะคะทำแค่ด้านบนพอนะ ด้านบนจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆวิธีการทำคุณครูให้เด็กๆเขาบอกว่า count and match ก็คือนับแล้วก็จับคู่ เด็กๆดูที่รูปแรกก่อนนะ รูปแรกที่คุณครูทำสี่เหลี่ยมไว้ให้ อันดับแรกเด็กๆต้องฝึกถามไปด้วยนะ how many chairs เก้าอี้ are there ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆค่อยนับ นับก่อนว่ามันมีเท่าไหร่ เสร็จแล้วเด็กๆนับได้ สิบสี่ มันก็คือ there are fourteen chairs เมื่อเด็กฝึกถามฝึกตอบแล้ว เด็กๆก็ลากเส้นเท่านั้นเอง คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกถามฝึกตอบไปด้วยนะ เด็กๆลากเส้นนะมันไม่ยาก แต่การฝึกถามฝึกตอบนะมันทำให้นักเรียนได้ฝึก เพื่อที่จะมาสอบกับคุณครู หรือเพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เด็กๆก็ฝึกถามฝึกตอบทีละข้อมันมีอยู่ห้าข้อเองนะ ลองดูนะลูกนะ มาเถอะนะ เด็กๆมามาสอบกับคุณครูมันไม่ยากเลย คุณครูแค่อยากให้นักเรียนได้ฝึก คุณครูได้เก็บคะแนนไปด้วยเล็กๆน้อยๆ เด็กๆก็ได้ฝึกไปด้วยเล็กๆน้อยๆ ค่อยๆฝึกไป วันละนิดวันละหน่อยนะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้ฝึกแค่นั้นนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องซีเรียส เข้ามาสอบก่อน หาเวลาเข้ามาสอบก่อน นัดหมายกับคุณครู เหมือนเดิมครูก็จะชูรูป แล้วก็ให้นักเรียนถาม แล้วก็ตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันสอบนะ บ๊ายบายค่ะ